มาพร้อมแล้วเอาเลย สาม สี่ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ ในวันที่ สิบสี่ เดือนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาซะดึกเลยนะครับเพื่อนๆ สาเหตุที่มาดึกนะครับ เพราะผมไปได้สิ่งนี้มาครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผมไปประมูลการ์ด Orc Archer ม่วงมานะครับ ได้มาในราคาทั้งหมด หกจุดหก เอ็ม นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Giffen สามบวกสี่ ของผมนะครับ เพื่อนๆที่เล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะครับ เคยเห็นหรือเคยประมูลได้มาในราคาเท่าไหร่ ถูกกว่าแพงกว่ายังไงมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ มาในวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะมา test ให้เพื่อนๆดูนะครับ นั่นก็คือ damage ของ Orc Archer ม่วงนะครับ ที่เขาล่ำลือกันนักว่าครับว่าเจ๋งนักเจ๋งหนานะครับ มาดูกันว่ามันจะขนาดไหนนะครับ โดยการ test นะครับ ผมจะแบ่งเป็น สาม รอบนะครับ รอบแรกนะครับ ผมจะ test กับนี่ครับการ์ด Orc Archer ฟ้าให้เพื่อนๆดูก่อน Orc Archer ฟ้าของผมเนี่ยเต็ม สาม ดาวแล้วนะครับนะ รอบที่สองนะครับ ก็จะเป็นการ test Orc Archer ม่วงที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับอ่าที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็จะใช้ใบนี้ในการ test ไม่มีดาวนะครับ และรอบที่สามนะครับ ผมจะ test เป็น damage สาย skill นะครับ ดูว่าจะสามารถพอจะงัดกับ Orc Archer ม่วงได้ไหมนะครับนะมาเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลย ผมจะทำคลิปนี้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลากับเพื่อนๆมากมายนักนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในห้อง test กันเลยสักครู่เดียว อ่ะอยู่ในห้องบิวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เซตทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นสาย เอ ดี แอล ทั้งหมดแล้วนะครับ การ์ดก็รอบแรกก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นการ์ด Orc Archer ฟ้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนบิวเปลี่ยนเซต rune อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุย test damage กันเลยนะครับเพื่อนๆไป โอเคมาตอนนี้ก็เปลี่ยนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ไม่เปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนแค่อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนในส่วนของการ์ดนะครับ เป็น Orc Archer ม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า damage ที่ได้นะครับ จะสู้ไม่สิ มันต้องเยอะกว่าหรือเปล่านะอ่ะมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆไปะลุย โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ Orc Archer ม่วงนะครับ ก็จบ damage ไปได้ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับ ก็ถือว่า เยอะนะฮะ เยอะกว่านะ ขนาดไม่มีดาวนะเนี่ย ยังได้ตั้งขนาดนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไป test damage รอบสุดท้ายกันนะครับสำหรับสาย skill เมื่อกี้เราได้ เจ็ดร้อย เท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าใช่ไหม เดี๋ยวมาดูสาย skill ดีกว่านะครับว่า สาย skill เนี่ยนะครับเต็ม max แล้วเนี่ยจะสู้ Orc Archer ม่วงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ สักครู่เดียว โอเคครับ เซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในการ test สำหรับสาย skill นะครับ ผมจะเอาการ์ด Orc Archer ออกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เป็นโอบารอนเข้าไปแทนนะครับโอบารอนการ์ดบอสปลอมเนี่ยนะครับนะนะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับเอ่อในสาย skill สามารถใส่ Orc Archer ได้ เพราะว่ามันก็ติด double staff ให้เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยให้ข้อมูลว่ามันไม่สามารถใช้ได้เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ามันติดน้อยนะครับ มันจะไม่รัวเหมือนสาย เอ ดี แอล นั่นเองนะครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเล่นนะครับ เล่นเป็นโอบารอนจะดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามา test damage พร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆปะ สำหรับสาย skill นะครับเพื่อนๆใน หนึ่ง นาทีก็จบไปได้ที่ หกร้อยสามสิบสอง ล้านนะครับ อืม ก็ถือว่า ทำไม เอางี้ดีกว่า เพื่อความชัวร์นะครับ กัน damage แกว่งเมื่อกี้มันอาจจะยังไม่เอาจริง เดี๋ยวเรามา test สาย skill อีกหนึ่งที่นะครับ ดูว่ามันจะได้ ต่างจาก หกร้อยสามสิบสอง เอ็ม มากขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมก็เซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอน ไม่ว่าจะเปลี่ยน build เปลี่ยน skill นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็เสร็จไปแล้วนะครับเพื่อนๆการ test รอบที่สองนะครับสำหรับสาย skill นะครับก็ ถือว่า damage น้อยกว่าการ์ด Orc Archer ม่วงสำหรับสาย เอ ดี แอล พอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าใบนี้นะครับ Orc Archer ม่วงน่าใช้น่าค้นหานะครับน่าหามาใส่ไว้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆพอจะหาได้นะครับก็อย่าพลาดที่จะดึงมานะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนึงนะครับป่ะ ก็เป็นอันสรุปว่านะครับถ้ามีการ์ด Orc Archer ม่วงนะครับเพื่อนๆก็น่าจะหามาใช้กันนะครับเพราะว่ามันก็สามารถทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับและอีกความลับหนึ่งนะครับที่จะทำให้การ Orc Archer ม่วงนั้นแรงขึ้นก็คือนี่ครับเพื่อนๆ skill นี้เลยนะครับสำหรับคลาสอันเนี้ย high class นะครับนี่ครับ Refine Double Staff นะครับมันจะทำให้ความสามารถของ Double Staff สูงขึ้นอีกนะครับเมื่อเราใช้ skill นะครับที่มี Double Staff นะฮะรวมไปถึงการ์ด Orc Archer ทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีเฟืองนะครับที่บวกความสามารถของ Double Staff ก็จะดีมากๆเลยแต่ทีเนี้ยตัวผมไม่มีนะครับไม่มีที่ว่านี้ก็คือไม่มีน้ำหนักห้านะครับนี่ Double Staff Boost นะครับจะทำให้เราเจาะเกราะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ และ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าผมมีอันนี้น้ำหนักห้าเนี่ยนะครับรับรองนะครับโบกปลา <laughs> บอกลาสาย skill ได้เลยนะครับสำหรับการล่าบอสนะเพราะว่าแต่ไม่ว่ายังไงนะครับสาย skill นะครับก็ยังใช้เก็บเลเวลได้ดีกว่าสาย เอ ดี แอล อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าระหว่างที่เพื่อนๆชมคลิปนะครับมีเสียงแมวเล็ดลอดเข้าไปนะครับก็ตอนนี้ที่บ้านผมกำลังเกิดสงครามกันอยู่นะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะครับก็หรือมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือมาคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ คิดว่าผมจะรวบรัดให้ ง่ายที่สุดแล้วแหละนะครับโอเคเอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปเนี่ยเป็นคลิปพีชีพนะครับรับรองว่า เป็นการลงทุนที่ โหดมากๆสำหรับผมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ประมูลการ์ดได้ไวๆการ์ดม่วง drop กันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบายไปละ